เกตการก้าวเป็นผู้หญิงที่ขาวทุกอนูทุกแบบ
เขาบอกตัวจริงมันขาวมากเลยนะ
แบบโอ๊ย อยากจะเห็นข้างในเลยอ่ะ ขนาดเป็นผู้หญิง
มุกเปิดโชว์ไปดิ
ก็พี่เจเนี่ยเขาก็โชว์นะเมื่อกี้แพท
อะไรนะ เอาไม่ใช่ กลัวเลย
<laughs>
แหมพี่เจนไม่ได้ยินเลยนะในในนอกๆอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะ
ไม่เมื่อกี้พี่เจเขาก็เปิดโชว์แล้วไง
ถอดเลยใช่ไหม
ถุงเท้า มาแล้วจ้าชุดโกโกวาไม่ใช่
ไม่ใช่
เสื้อสาวอวบป้ายด่อกไม้จ้าพี่จ๋าเกรด
นี
เอ เบอร์หนึ่ง
ลงปุ๊บ
ลงปุ๊บรีวิวปั๊บ
รีวิวปรับ
มาค่ะ
สวยเหมือนเดิมแหละ
เบอร์หนึ่งนะคะเบอร์หนึ่งเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหสีเดียวกับกระสอบเลยวะ
บวกลบเป็นงานสาวอวบ อวบแบบไม่โอเวอร์นะพี่รุ่นเนี้ยอวบกลางอวบกำลังดีนะคะ
อืมตัวนี้ดิ
อุ
สงก้รานต์พอดีเนี่ยใส่
ย หัวปังอลังการดาวล้านดวงแยกออกมาดิเธอตัวเนี้ย สองพันห้าร้อย รีวิวส่งฟรีนะคะ
ใส่เล่นน้ำ
เอาออกมาให้ด้วยนะเนี่ยเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวมุกนี่ไงเขาบอกว่าห้าอันดับราศีถึงเวลารวย
อุ้ย อะไร อู้ ก็บอกแล้วไง
การเงินการเงิน
กังงง <laughs> อะไร
การเงิน
อะไรอยู่เนี่ย
การเงิน
กังงง <laughs> คนที่ไหนวะ
<laughs> มันคง มีรายได้ใหม่ๆเพิ่มขึ้น
กังงง ค่อยๆพูด กังงง
ใจเย็นๆใจเย็นๆต้องเรียนภาษาไทยนะปกติพูดภาษาอังกฤษอย่างเดียว
กังกังงงเรากำลังกระเด อุ้ยตัวนี้สวยมาก
โอ้ยแขนพองพี่จ๋า
อืมตัดไหลด้วย
น่ารัก
หลุยดูดิหรูปะ
สวยเนาะต้นทุนประมาณสิบบาทรุ่นนี้เกรด เอ
น่ารักว่ะอุ้ยตัวนั้นเหมาะกับเราเลยอะแพท
แม่เสือสาว
เฮ้ยถ้าเราใส่
ใส่แล้วมันเป็นงูเลยนะ
ใส่แล้วเรา
เออ
งูเหลือม
เหมือนเลยอะโอ้ยพี่ตัวนี้ปัง <laughs> ตัวนี้ปังมากเลยอะ
อีเอื้อยมันเป็นงู
แล้วสวยแล้วเหมือนนะเว้ย
หุยพี่ตัวนี้คือปังมากเลยอะ
บางคนกลัวงูนี่คือขนลุกนะ
ใส่ไม่ได้นะพี่ขนลุกขนพองจริง
โอ้โห อะไรพี่เจนบูลลี่อีกอะ แชมป์บูลลี่อีกอะ
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
อุ้ยชีฟรอง
ฝรั่งอุ้ยตัวนี้น่ารักเนาะ
ชีฟรัง
อืม
เป็นฝักดอกไม้ลูกไม้
เชฟรัง
สีดำก็ไม่ได้ดำธรรมดา
ประมาณกี่ตัวเหรอคะสี่สิบห้าโลคุณพี่สองร้อยยี่สิบตัวบวกลบ
อืม สองร้อยอะได้แน่นอนสองร้อยยี่อะไรประมาณเนี้ยเผื่อๆไว้เลยคุณพี่สิบบาทต้นทุนน่ะ
ใช่ โดยประมาณ เนี่ยเปื้อนนิดนึงคือซัก
โอ้ยปัง
แต่รุ่นเนี้ยงานเกรดอุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกค้า เนี่ยบอกว่าลูกค้าชมมา
โอ้ยอันนี้คือเป็นคลุม
ชมมาเสื้อสาวอวบดอกไม้
ลูกค้าเพิ่งสั่งไปเมื่อวานป่ะวะเมื่อวานป่ะ
เอออุ้ยชมแบบชมไม่เลิกอ่ะพี่ เอาสองคนเลยนี่ ไม่ใช่คนเดียวกัน
อุ้ยดูดิ
ไม่ได้หลอกเด้อนี่เห็นไหม กำลังคัดโหสวยขอบคุณนะคะ เห็นไหมป้ายดอกไม้
ใช่ปราบปลื้ม
สีแบบ summer เลยอะ
โอ้โห
สวยจัด
จวดจ้าดลูกค้าเอ้ย
เอานะเอาเลยเพิ่งลง
ปังไม่ไหว รีวิวส่งฟรีไม่มีค่าจัดส่งเฉพาะกระสอบรีวิวปกติ สามพันห้าร้อย
ดู detail
นะโอ้โหดูดิ
โอ้ย
ดูน้อง
banana Republic
คือจะบอก
น้องเป็น
เลยว่าลงเยอะมากล็อตนี้ได้มา
กี่ลูกอะไรทั้งหมด
ปังๆ ไปเลยดูดิ
ฮะเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบลูกนะตอนนี้
ป้า ติโถให้เร็วให้ไวนะพี่นะ ลงไม่พักบอกเลย
ลงอีกแล้ว
ไม่หยุดเจ็ดสิบลูกขายไม่ได้ไม่เอามานะ
พี่เจ็ดสิบลูกนะยังยังยังไม่หมดนะยังมีอีก
เออลูกค้าเอาสิมีใครให้มากกว่านี้ไหมลงเฉพาะเบลอย่างเดียวเจ็ดสิบลูกเกือบครึ่งคันรถแล้วนะ
ป้ายเดียวนะ ป้ายเดียวไม่รวมป้ายอื่นนะเนี่ยอันนี้ลีค่ะ
พี่ รวมเนื้อผ้ารวมแบบรวมทรงเป็นงานเบอร์หนึ่งเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคือน้อยมาก สิบเปอร์เซ็นต์บวกลบพี่จ๋า
ไปรีดเอาเลย
ไปคัดไปแยกไปรีด
โกโกวา
เออโคลัมเบียกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางพี่จ๋า
ใครอยาก save save ค่าส่งเอาลูกนี้ได้
เออค่าส่งสองร้อยเลยนะค่ะไปเล่นไป
ดูดิเขาเมื่อกี้คุยกับลูกค้าอยู่ในแชทไง
รายงานตัวครับป้าคนสวย
เขา อุ๊ย
ยังไม่บอกอีกเหรอ
อยาก
แอดมิน
เออ
ยังไม่บอกพี่โจอีกเหรอ
เดี๋ยวตัดเงินเดือนแอดมินแล้วบอกให้บล็อก
เออ
จะบอกได้ไงเดี๋ยวก็มา
บล็อกเดี๋ยวก็มาหน้าร้านนะ
สามชั่วโมงก็ไม่ไป
มาแล้วเสียงดังด้วยนะ
อยู่ที่สามชั่วโมงเลยเหรอพี่โจ๊ก
เรียกป้าเสียงดังด้วยแล้วพี่โจ๊กจะมาวันไหนรีบมานะ
จะปิดแล้วนะ
อุ้ยอันนี้แบบหรูเลย
ปิดหนีนะเนี่ยดูดิสวยมากเลยตัวนี้
อุ้ย
โจ๊ก
พี่โจ๊กแชร์ให้ยัง
พี่โจ๊กบอก
ช่วงนี้เฟซบุ๊ก ปิดกั้นเยอะอ่ะ
พี่โจ๊กบอกว่าจะมาวันวันที่เราหยุดกันแล้วอะ
ไม่มีไม่มีคนอยู่
ไม่มีคนอยู่
ไม่มีนะ โจ๊กนะ นั่งเครื่องมา
ค่าตั๋วเครื่องบินเหรอ แต่แต่เบนบอกว่าจะเอาไปส่งให้พี่โจ๊กแต่ไม่เอาค่ารถแต่ขอนุดดี้ตัวหนึ่ง
โอ้โห บริการทุกระดับประทับใจ
ไม่ไม่เอาค่ารถแต่ขอนุดดี้ตัวหนึ่ง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาว่า
โอเค
โอเค แชร์ให้ด้วยพี่โจ๊ก
เอาพรุ่งนี้จะได้ไม่มา
<laughs> เอาพรุ่งนี้แพทหยุดเลยเหรอ
ช่วงช่วงนี้ปิดกั้น พี่โจ๊กว่าแอดแอดมินก็โดนด้วยนะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะได้ไม่มา
โอ้โหแพทแกอย่าบูลลี่พี่โจ๊กดิ เดี๋ยวพี่โจ๊กฟ้องนะเว้ย
เดี๋ยวฝ่ามือใส่หนู
ฝ่ามือเลยเหรอหุยทำไมโหดจังเลยวะ
ฝ่ามือ ลูกค้าสายโหดโอ้โห
แชร์แล้วกราบขอบคุณมากค่ะ
ขาวจั๊ว
คุณพี่สุดหล่อ
เตรียมของไว้ให้เรียบร้อยแล้วพี่โจ๊กสิบกระสอบ เอารถมาขนเลย
เออ เอารถหกล้อมาเลยนะ ร้อนเงินมากเนี่ย พี่โจ๊กต้องจ่ายของค่าของเกือบสองล้านเลย นี่ตังจ่ายเขาเลยเนี่ย
ซื้อ ซื้อของสองล้านร้านร้านหยุดเป็นอาทิตย์
ขายได้สองร้อย
<laughs> ซื้อไว้เฉยๆซื้อซื้อไว้เฉยๆซื้อเฉยๆ
ซื้อไว้เฉยๆขี้เกียจนับเงิน โคตรรวยเลยว่ะมึง น่ารัก มินิมอล มินิมอล
ช่วยซื้อของหน่อยลูกค้าเดี๋ยวไม่มีตังค์ไปเที่ยวสงกรานต์แล้วเนี่ย
เออ จริง ตังค่ารถละ
หาเงินไปเที่ยวสงกรานต์ก่อน
โอ้ย นี่ดูเดลูกค้าสิบบาทขายยังไงก็กำไร้
โอ
ได้งานเกรด เอ ด้วยดูดิ ถ้าเจอซับสีขาวนะ
สวยๆเลยจ้ะ
ใส่ข้างในเลย
ใช่เนี่ย
นี่เหมือนลินินเลยเธอใช่ไหม
อืมผ้าแบบเนียนมากเลย
ผ้าฝ้ายถ้าลินินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อยากรู้ผ้าอะไรต้องแหวกดูตรงนี้
ใช่ไหม
ลินินห้าห้าเลยอนสี่ห้า
มันชอบเป็นลินินเลยอ่ะ
เออ
สวยอะแต่ผ้าแบบเนี้ย
ผ้าดี รีดนิดเดียวไม่ทำอะไรเยอะ สิบบาทขายไงก็กำไร
ด่วนๆเลยลูกค้า พรุ่งนี้หนูส่งของได้อยู่นะพี่นะ
ของเยอะมาก
เร็วๆเลยนะต้องรีบโอนเงินกันเร็วๆ
เออ รีบ รีบโอนนิดนึงนะคะลูกค้า
เดี๋ยวไม่ทันนะ มีลูกค้ายังถามอยู่เลย พรุ่งนี้สั่งของยังส่งอยู่ไหม
คือเราอะโพสหน้าเพจตลอดเลยนะว่ารีบสั่งของรีบสั่งของนะ
โอ้ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีของขายบางคนก็โทรมาถามเห็นปะล่ะ
หยุด ยาว
เนี่ยเมื่อกี้ลูกค้าถาม หยุดหยุดยาวเลยเหรอครับ <laughs> หยุดหลายวันเลยเหรอครับ
ขนส่งหยุดที่
เรายังหยุดแค่ห้าวันนะแต่ขนส่งนี่บางที่หยุดกันเป็นสิบวันเลยอะ โหดูดิ
อุ้ยน่ารักเนาะดูดิป้ายห้อยเอาออกหน่อย
ใครเอาลูกนี้ได้ทุกตัวสวยๆไปเลยจ้าดูส
เออ ไหนลองิยีไลท์ดูซิได้สองร้อยเท่าไหร่ลืมละ
สวยจริงลูกค้าดูนะ
ยีละยีละ
งานปักก็มี
โอ้ยเนี่ยปักปักน่ารักเอาไปรีดนิดเดียวรุ่นนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะ
โอ้ยเธอดู เธอดูฮาวายตัวนี้ปังมาก
อืมน่ารักเนาะ
แล้วรุ่นนี้เป็นอวบกลางนะเธออวบกำลังดีนะคะ
ใช่
สีเนี้ยสวย
อืม
ใส่อุ้ยดูดิเชิ้ตแบบเนี้ยเมื่อวานเนี่ยเขาขายฉันเท่าไหร่สามร้อยเก้าสิบบาทนะเธอ
เออ เออเป็นไงลูกค้า
เนี่ย เสื้อเชิ้ตเนี่ยฉันไปดูมาเมื่อวานน่ะ
โอ้ย แล้วผ้าไม่ดีเท่านี้นะ
ใช่ผ้าแบบบางๆอ่ะ
เออ
มือหนึ่งอ่ะ ฉันเลยไม่ซื้อไงเพราะว่าฉันคิดว่า
เออเดี๋ยวไว้ลูกค้าเปิดเราก็ซื้อดีกว่า
มาซื้อในกระสอบ
เอาไปคัดไปแยกที่ราวแบบว่าเออราวเชิ้ตก็ราวหนึ่งเลย ราวแฟชั่นก็ราวหนึ่งเลยราวลายดอกก็ราวหนึ่งเลย
ขายห้าสิบบาทยังกำไรเลยต้นทุนสิบบาทดูดิ
เออดูกระดุมมุกจ้ะเชิ้ตสก๊อต ไปไลฟ์สดเลยพี่ไลฟ์สด
โอ้โหใหม่จริง ตัวนี้ เนี่ย
ใครอยากทำราคาอยากจับราคาให้เล่นรุ่นนี้เนาะผู้ดีปะตัวนี้
สวยมากโอ้ย ขอซื้อให้ให้ป้าที่บ้านนอกได้ไหมเนี่ย
เออ
แกชอบไปวัด
สวยเนาะดูดิค่ะสีพื้นแต่ก็สวยนะนี่ให้ดูทุกตัวนะคะ
เนี่ ย สวยงามสวยงามป้ายนี้เราขายกัน
เออ แปดร้อยปีละ
หลักเป็นหลักอยู่แล้วเนี่ย
สองพันห้าพี่ไหม จัดเลย
ขายป้ายเนี้ย
ส่งฟรีจ้า
อุ้ยสวยอีกแล้วเธอ
ต้นทุนสิบบาทเนี่ยดูดีดูปากป้ายห้อยด้วยจ้ะ
เนี่ย น่ารักมาก
เออเอาสิ
ที่สั่งกันไปเหอะรุ่นเนี้ย
รีบสั่งนะเดี๋ยวขนส่งหยุดยาวนะคะพรุ่งนี้ยังส่งของอยู่นะ
ส่งถึงวันอาทิตย์ครึ่งวันวันอาทิตย์ได้อีกครึ่งวันวันจันทร์ไม่ได้แล้ว
หรอ
โกโลดไอเบนส่งมาแล้ว
โอ้ย ลูกค้ารีบเลยนะ
วันอาทิตย์รับให้ครึ่งวัน
อุ้ย อุ้ยอันนี้สวยจังเลยอ่ะ
อืมโคตรปังอะตัวเนี้ย
เออแยกออกมาดิเธอ
ดูวินเทจแบบ
อืม
ของพี่เท่าไหร่จะได้ไปกู้เงิน
โอ้โห
พี่โจ๊ก
กู้อะไรถอดถอดที่คอมาเส้นเดียวเอาของไปเลย
พูดซะ เออ เฮ้ยถ้าเกิดวันนั้นเขาแจกของปลอมมา
ที่จองไว้เนี่ย ของปลอมไม่ได้
บ้านบ้านอยู่ไหนวะพี่โจ๊ก
เดี๋ยวให้เบนไปสืบหาบ้านกัน พี่จ๋าใครเอาลูกนี้ ซี เอฟ เลยนะ สองพันห้า
ซีเอฟมาเลยจ้า
ซี เอฟ เอฟ ซี นะ
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
เนี่ยดูสิ
เนี่ยป้ายห้อยอีกแล้วเธอตัวเนี้ย
สวยสวย
นี่ลีนินตัวนี้สวยๆเลยจ้า
อันนี้ลินินร้อยเลยนะ
พี่โจให้พี่สาวรุ่นนี้ไปขายสิ
ลงใหม่ๆด้วยลงเมื่อวาน
เจ็ดสิบลูก จุกจุก
อืมลงเมื่อวานเนี่ยล็อตใหม่หอมๆไป
ไม่เราอะจุกจุก
<laughs> ไม่มีเงินไปเที่ยวสงกรานต์แล้วพี่ซื้อหน่อย
เออ ของพี่โจ๊กเอาอะไรบ้างอะ
<laughs> เตรียมไว้หมดแล้วไง
เออ
คาโก้ขายาว work pants เสื้อยืดแขนยาว
ที่เห็นยาวดอกไม้มีลูกนึงอะ
เสื้อยืดแขนสั้น oversize
เออเอาไปเลยพี่โจ๊กยืดยาวลูกนึงอะ
อืม เขาจองป้ายนี้ไว้
เอาเหรอเออป้ายนี้ก็สวย
เนี่ยปักอีกแล้วลูกค้า
เฮ้ยรีวิวไปสองรอบเองหมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
ถามถึงบ้านพี่จะมาเหรอเปล่าเผื่อพี่โจ๊กใส่ทองปลอมมาไงจะได้เอาไปคืน
<laughs> ไม่จะได้ไปตามทวง
ตามทวงหนี้ถูก
โอ้โห
อุ้ยน่ารักอ่ะดูดิพอดีพอดี
รูดได้แล้ว
มันเป็นแบบไอ้นี่หรือเปล่า
อ๋อมันถึงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นในนี่
สวยๆอ่ะเป็น crop อ่ะ เป็น crop ป่ะ
สวยมากเลยนะตัวเนี้ย
ไม่มันเป็นอย่างนั้นแหละเธอมันเป็นแฟชั่น
มันกินไม่ใช่มันกินในนี่มันกินได้
ฮะ
มันกินที่ได้ ติดที่ได้
เออช่างมัน
อ่ะพี่เมฆทำให้หน่อย
หัวล้อใครยังไม่แชร์นะคะลูกค้าจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะจ๊ะ
วัว
ไลฟ์สดทุกวันสี่โมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะแล้วแต่อารมณ์แม่ค้า หายร้อนเมื่อไหร่ก็มาเร็ว ถ้าแดดร้อนจัดก็ late late หน่อยนะคะ
โอ้โหตัวนี้ดิ
อุ้ยใส่ทะเลอะทะล่าเข้าบ้านไม่ได้นะผัวไม้ตีเลยนะพี่นึกว่างู
สวยนะ ได้แล้วยัง อ๋อมันได้แค่นั้นอ๋อมันเป็นแหวกโชว์อ๋อ
เออมันเป็นแฟชั่นไง
ดิฉันก็นึกว่ามันเป็นแบบ เลือดถึงคอเลย
ไม่มันจะไปโชว์อะไรถ้ารูดถึงคอ
หายใจไม่ออก นี
โอ้ยสวยจังเลยจ้า
่ชีฟอง
เดี๋ยวนี้เฟซอะเป็นอะไรก็ไม่รู้คุณพี่
ว้าว ปิดกันปิดกัน
แล้วว่า
ปักอย่างสวยตัวนี้เนื้อยีนนะคะอย่างที่บอกว่ารุ่นนี้เขารวมรวมเนาะ
รวมเนื้อ
จะได้คุ้มตรงนี้แหละพี่
ตัวนี้ก็สวยยีนแพงเด้อลูกค้า
โอ้ยเนี่ยดูดิป้ายห้อย
เดทยีนเรามีเยอะป่าวะ
สามสี่ลูกนี่แหละสามลูกสี่ลูก
โอ้ไม่เยอะ ไม่ค่อยได้เปิดยีนเลยเดี๋ยวนี้โอ้โหดูดิเธอคนเข้าถึงอะ หลักสิบ
อืมใช่เพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่า
อันนี้เชิ้ตลีนะ
Facebook ปิดกั้นหนักมากช่วงนี้
อืมเราทำอะไรผิดวะ
สวยเกินไป
เฟซบุ๊กถึงลงโทษเราอย่างหนัก
สวยเกินไป
สีฟ้านี้สวย
เขาคิดจะเปิดก็เปิดเขาคิดจะปิดก็ปิดเธอ
เออ
เรา เออบินไปเลยปะล่ะบินไปคุยด้วยตัวเองเลยปะล่ะ
จัดการเลยเหรอ
<laughs> อุ้ยตัวนี้น่ารัก
เอ้ย cotton เกรดบีเรายังอยู่เนาะ
เฮ้ย
เหลือปะวะหรือหมดแล้ว
หมดแล้วเปล่าหมดแล้วลูกสุดท้ายไปแล้วนี่
ขายแล้วเหรอ
คอตตอนบาวป้ายขาวเบอร์สองลูกสุดท้ายน่าจะไปแล้วเนาะ
เบอร์สองมาเลย
มีไหม ลูกหนึ่งเหรอ
เหลือลูกหนึ่งใช่
ไปดูดีกว่าไปเพื่อความชัวร์ให้ใครไปดูให้พี่ดิ
อันนี้น่ารักว่ะ
โอ้ย
โอ้ยน่ารักชอบจังเลยอะหัวผ้า
อืม เนี่ยลูกค้าน่ารักมากเลยตัวนี้ ปักที่ชาย
สวยจัง
ใครที่สนใจนะคะสั่งกันเข้ามาได้เลย ส่งจนถึงวันอาทิตย์นะ
ว้าว
วันอาทิตย์ส่งอยู่นะคะ ลูกค้าจ๋า
ใส่ดอกมาทำงานแล้วล่ะเนาะ
วันไอสงกรานต์น่ะเหรอ ทำไหมแพทส่งฟรี ปักอีกแล้วพี่โอ้ยปักสวย
โอ้โห ลูกค้าเอ้ย
ปักอลังตัวนี้
อลังการงานสร้าง ลูกค้าค่ะ เราจะมีอัปเดตนะ เวลาเรารีวิวในไลน์กลุ่มนะคะ
อืม นี
จำกัดแค่ห้าร้อยคนเท่านั้นจ้า
่
ตอนนี้สามร้อยคนละ
เข้าไลน์กลุ่ม
ใครออกไปแล้วไม่รับกลับเข้ามานะลูกค้า
ขอคนที่สนใจเสื้อผ้ามือสองจริงๆ
ที่แบบอยากดูรีวิวอะเนาะ
อืม
เราจะมีแจ้งเตือนเวลาสินค้าเข้าใหม่อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะโพสต์แจ้งเตือน
เพราะเราจะมีเตือนตลอดบางคนแบบ อยาก
ว่าวันนี้มีอะไรลงใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อยากดู
ลูกค้าสามารถดูได้ เผื่อบางคนไม่ว่างมาดูไลฟ์
อืมค่ะ
โอ้เดี๋ยวดิ เรียบหรูดูดี
สวยว่ะ
โอ้ ฟามิงโก้จ้า
อืมน่ารักเนาะ
ใครรับนะคะ ลูกค้ากระสอบรีวิว สองพันห้าร้อย บาทส่งฟรีจ้ะ
อุ้ย
อุ้ยตัวนั้นน่ารักจังเลยอ่ะที่แพทถืออ่ะดูดิ
เนี่ยลายดอก
เป็นเนื้อยีนแล้วปักๆอ่ะเธอ
คุ้มอ่ะ
อุ้ยเขาเรียกว่าปักอะไร
สวย
ปักลูกปัด
ลูกปัดเหรอ เออ
ไม่ใช่
น่ารัก
สวยจังเลยลูกค้า
ปักแบบงานนะเป็นลูกปัด
ปัด
แพงนะเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่
เนี่ย นี่ยังน่ารักเลยเนี่ยเห็นปะ
สวยสวยกราบขอบพระคุณมากค่ะคุณพี่เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้หน่อยนะคะ
เนี่ย
คอมเมนต์อะไรกันก็ได้คุณพี่ คุยกันหน่อย
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมา
ไลฟ์โม
มาชวนคุยแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ว่างค่ะลูกค้า
เดี๋ยวรอให้ ให้หัวเราะได้ก่อนช่วงนี้ หน้าตึง
ตึงโบอยู่
เออโบท็อกซ์ดิเอ้ย
เหลืออยู่เหรอ เฮ้ย ใช่เหรอ
โอเค
ตอนนั้นเหลือสองนะ
โอเค โอ้ยตัวนั้นก็สวย
เบอร์สองนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวหลังสงกรานต์เราค่อยหาอะไรมาเซลล์เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งมาเซลล์ดีกว่า
โอ้
โอ้โห
โหปักอลังการมาก
ดูความปากนี่แยกออกมาหน่อย เอ้าเมื่อกี้มันอีกตัวหนึ่งไปไหนละ
ไปละ <laughs> คิดว่าไปละ ว่าเข้า
ใครรับรีวิว สองพันห้าร้อย ส่งฟรีได้ทุกตัวที่โชว์เลยคุณพี่
มัน
ต้นทุนประมาณ สิบ บาทนะคะ
อุ้ย
สองพันห้าร้อย หาร สองร้อยยี่สิบ ตัว อุ้ย สิบเอ็ด บาท ต้นทุนประมาณ สิบเอ็ด บาท
โอ้ย
กระสอบกี่ตัว สี่สิบห้า โลจากคุณพี่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ ตัวบวกลบนะคะ ต้นทุนเฉลี่ยประมาณ สิบเอ็ด บาทลูกค้า ใครรับกระสอบรีวิวเราส่งให้ฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะคะ รีวิวได้แค่หนึ่งท่านจ้ะ โอ้โห นี่มันสวนสัตว์เลยนะเนี่ยเธอ
อืม
เฮ้ยมีช้างด้วย
เออ
สวยๆเลยคุณพี่
แมมมอส ช้างแมมมอส ใครจะสั่งของลูกค้ารีบสั่งเลยนะคะ รวยอยู่โน่นแอบอยู่โน่น
สงกรานต์หยุดยาวจริงๆนะพี่
ยาวยาวนะลูกค้านะ
เป็นอาทิตย์เลยอ่ะ ขนส่งอยู่กันเป็นอาทิตย์เลยดูสิ
ขนส่งเปิดวันที่สิบแปดเลย
อืม
แล้วก็ที่แปด
อืมอืม
ไอ้รวยออกมาทางนั้นอีกแล้ว
ร้อยไร่ ไม่เดิน
เออ มันออกมาทางนั้นอีกแล้วเหรอ
ไอตัวเล็กออกได้ด้วยเหรอ ตัวเล็กออกเป็นด้วย
ไม่มีใครเปิดนะใครออกมาวะ
โหเหลืองวะ
รวยเหรอ
มาลีไง อ่า
อยากได้อย่างเงี้ย แต่ใส่ก็
สวยนะ
ใส่ก็ไม่ได้
เฮ้ยอันนี้
ขี้เกียจรีด
อุ้ยดูดิ ความปัวความอรังกังงังสร้างลูกค้าเอ้ย
สองลูกนะ โอเค อ่าฮะ ป้ายขาว
แย่
มีคนสั่งประจำอยู่แหละ คนหนึ่งอ่ะ หน้าหมด อืม
โอ้ยลูกค้างานดีอ่ะ งานดีค่ะพี่รุ่นนี้ขายยังไงก็กำไรเป็นงานเบอร์หนึ่งนะคะ สภาพค่อนข้างโอเคเลย
งานที่ลูกค้าสั่งกันเยอะมากๆเลยนะเรื่องนี้
เมื่อกี้ไงที่เราให้ดูลูกค้าชม
อ
ขอบคุณมากวันนี้มีความสุขจัง
ื ม
ได้งานสวยนะคะเอาป้ายดอกไม้ไป
งานสวย ยิ้มกรุ่มกริ่ม
ดูดิ สูงแล้วเธอ อุ้ยสกอตก็น่ารักนะลูกค้า นี่เราใช้กล้องสดนะพี่ไม่ได้ใช้แอปนะเนี่ย เราอยากให้ลูกค้าได้เห็นแบบสภาพจริงๆนะคะ สีจริงๆของงานนะคะ บางคนอยู่ต่างจังหวัดไม่มีโอกาสได้มาดูหน้าโกดังอะไรอย่างเงี้ย จะได้เห็นเหมือนเหมือนกันเนาะ ให้ดูทุกตัวเลยคุณพี่
จัดทรงก็แบบยากยาก
คือพอเย็นปุ๊บเขาก็ปิดประตูกลับบ้านเลยวะ
อืม อันนั้นน่ะปิดเร็ว อันนั้นน่ะยังดูมีระบบระเบียบอยู่
เออ
ปิดก็คือแบบมีเวลามี
เพราะเขาไม่เสียงดังกันด้วยเนาะ
อืม เขาไม่ค่อย ถึงได้บอกว่าเราเนี่ย เนี่ยลินินร้อยเปอร์เซ็นต์
ขายได้ราคานะลีนินร้อยเนี่ยอุ้ยสีสวยสีผู้ดีมาก
อืมสีหวานมาก
ผู้ดีมากแม่ อุ้ยดูดีน่ารักเนาะ เมื่อเช้าพี่คะถามอกเท่าไหร่งานสาวอวบอกเท่าไหร่นี่ประมาณสี่สามแปดหรือสี่สิบวะ
สามแปดขึ้นไปอ่ะ
สามแปด
แปด
ขึ้น
ถ้าสามว่ามันต้องใส่สามแปด
อืม
สามแปดสาม เอ็กซ์ แอลนี่เท่าไหร่
สามแปดบวก
สามหกสามแปด
อืม ของฉันน่ะ ตอนเนี้ยแต่ฉัน
สามแปดอะถ้าถ้าแปดแพ้ก็สามแปด
แต่ แต่ฉันไม่ใช่สาวอวบแล้วตอนเนี้ย
สามแปด แต่จริงๆเราเนี่ยสี่สิบเลยนะ
ฉันสาวอึม ฉันสาวอึม <laughs> โอ้ลูกค้าตัวนี้อย่างสวยค่ะ
โอ้ยสวยกราวจ้า ปักปัก
เนี่ย ปักอลังการเลย
แยกเลยแยกเลย แล้วดูมาลัยดิ
โอ้โห เนาะเป็นเป็นอย่างเงี้ยแหละ
เดี๋ยวไม่เด็ด
ชอบจริง
ไม่เด่นไม่ดัง
บอกครับ
ๆ
จะไม่
คารวะเขา
หุย
หันหลังกลับไป
ทำไมเมื่อกี้ทำไมไม่ขับไล่
เออคารวะ
เออคารวะอะไร
เขาบอกคารวะ
ขับไล่สิวันหลังอะ
<laughs>
กระโดดกัดคอเลย
เออ ลูกสาวแม่
หุย
แมวปีศาจ
<laughs> สีนี้ฉันชอบจังเลย
เออ จัดเลยอ้วน
สีสวยเด่นเป็นสง่า
ไม่เลยเว้ยมุกจับแมวขาย
สีสวยนะสีอิฐ
หยุด
แล้ว
สูงละสูงละ
ค่ะ หลบแม่เลยค่ะลูกแม่ทำงานค่ะ
ช่วยขายไงลูกสาวช่วยขาย
เนี่ยน่ารักจัง
น่ารักเนาะ เออจะเข้าไปทำไมอะมาลัย ได้กลิ่นอะไรแปลูก
ล ก แมวมันได้กลิ่นใหม่ๆมันก็จะ เอ้ยจัดทรงให้หน่อยพี่เมฆ
ๆเต้นให้ เต้นให้ดูหน่อยเร็วมาลัย
จัดทรงให้หน่อย
เสื้อเชิ้ตเบอร์หนึ่งเรามีอยู่เนาะเชิ้ตชายอะ
อืม
หืมมุกสีนี้ดิ
<sighs> ปวดจิต ปวด
ไม่ได้เอามาจากที่วัด
ปวดจิตกับเพลง
โลตัสโลตัส
โอ้โหอันนี้สวยว่ะ ลูกค้าตัวนี้แบบ
โอ้ยเจอสารสี
เออเออ
ดูดิ
โอ้โห
แจ่มมาก
ดูนะสามสีเนี้ยดูนะ
แม่งเหวยกินน้ำบ่อไหนลูกค้า
ไม่ใช่ดูสามสีนี้ดิแบบหื
เออ สีเจ็บเจ็บ
ม
ลูกค้าเจ็บแสบ
สีแบบ
ตีสาด
สีจวดจ้าด ใครอยากได้ต้องจัดนะรุ่นนี้เรามีขายให้ตลอดนะจ๊ะ
ไม่เว้นวันหยุดราชการเอาสีน้ำเงินออกมา
ซื้อเยอะลดได้ซื้อเหมาเหมายี่สิบสามสิบห้าสิบหนึ่งร้อย
เออลูกค้า เหมามาเลย พร้อมบริการพร้อมส่ง
เดี๋ยวจะลดให้เลย มีเยอะมาก
เจ็ดสิบลูกเบาๆพี่ อุ้ยตัวนี้ก็สวยนะ
เจ็ดสิบไม่พอกำลังมาอีก
ใช่ลูกค้าเอ้ย รีวิววันละ
นี่แดง
เดี๋ยวเช้ากระสอบเย็น
เขียว
อืม
กระสอบดีกว่าเว้ย
แดงนี่ นัด
ตอนเช้าเดี๋ยวก็มานั่งนั่งคุยไปด้วยเอาเป็นโชว์ไปทีละตัว
โอเค วางเลยวางเลย โชว์ตัวนี้ก่อน
โอ้โหป้ายห้อยนี่เธอตัวเนี้ย
ใช่ใหม่กริบ
โอ้โห กาปียีนเรายังมีอยู่ไหมฮะเล
ห้าหกลูกได้ดูดิ
แค่นั้นเองเหรอ
อุ้ยฉลุ
อ๋อน้อยจังวะ หมดแล้วของถูกๆนี่อะไรถูกๆเอง กาปีจิงโจ้อะถูกเหลือเยอะไหม เออเออเออ พักลูกดีกว่า กี่โมงแล้ว อุ้ยไม่ทันแล้วลูกค้า
อุ้ยอันนี้ฮาวายด้วยอะ
โอ้น่าจะได้อยู่มั้งร้อย
อืมฮาวาย
ฮาวายอะ
ห้าวายอุ้ยเอามาเลยเหมียวเอามาเลย
อันนี้ได้
เสียเวลา
ตามหา
รีบรีบ
อยากได้จังตอน
อยาก
เออ
นี้อยากได้จัง
ได้แพทแล้วดิ สองพันห้าแพท
เดี๋ยวให้ลูกค้าดูนะ
อยากได้ตัวเดียว
ได้แถมที่เหลือแถม
ลูกค้าดูปักปัก
ที่เหลือแถมให้ไงแพท
ในกลุ่มเด็กนี่ตามหาเลยนะเว้ยเสื้อฮาวาย
นี่กันเองเลยนะเนี่ย
ส่งฟรีส่ง
เออ
ส่งให้แพทที่บ้านดีกว่าปะ
เดี๋ยวขับรถไปส่งให้
วันนี้แพทไม่ได้ขับรถมา
ใช่
พร้อมส่ง
แพทเอาป้ายขึ้นให้ก่อน
อ่าลูกค้า ปัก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 
เอาอีกปะมีตัว
ฮูดผ่าหน้าหมดจ้าลูกค้าจ๋าใครสนใจแคปหน้าจอเลยนะคะ สองพันห้าร้อย บาทรีวิวส่งฟรีได้ทุกตัวพี่